อ่ะสวัสดีนะครับผม <coughs> ก็เดี๋ยวมาดูเครื่องลูกค้าหน่อยนะครับ วันนี้นะครับ เอพี่เคยมา กี่รอบแล้วเนี่ย รอบหนึ่ง
รอบสอง
รอบสอง มา <laughs> ทำอะไรพี่ตอนนี้
ว่า มันเป็นเป็นร้อยยี่นี่มันต้องทำยังไง
ร้อยยี่ก็ต้องเปลี่ยนฝาสูบใหม่
ผมว่าจะไม่ไม่เปลี่ยนถ้าไม่เปลี่ยนนี่
ถ้าไม่เปลี่ยนก็ได้แค่ร้อยสิบห้า
เอา
ใช่ ตัวนี้มันเป็นร้อยห้าเครื่องเดิมๆเลยใช่ไหม
ก็ไม่เดิมอะผมก็มาเอาร้านเขียวร้านอะไรไป
อ๋อ ตอนนี้เป็นไงมันหลวม
ผมก็ว่าอยากจะดูไอ้หัวฉีด ไอ้ปั๊มหรืออะไรเนี่ยมันผมไปติดดูแล้วเหมือนควันมันจะไหลหรือมันหลวมหรือไง
อ๋อ อ่ะลองดู
ไม่รู้นะ
อ่ะช่างลองติดเลย
ลองติดดู
ช่างติดเดี๋ยวเร่งกันหน่อย <coughs>
มันมันเหมือนไม่ออสเนี่ย
มันน็อตน้อยพี่รุ่นเนี้ยครับ ไปลองสูบน้ำไหมยัง
ก็ไปดึงดูแล้วแต่
แต่ควันมันไหล
มันมันมันไหล
อ๋อ มันก็ดูเราดูมันก็ปกติดีนะพี่เครื่องใช่ มันจะไหลด้วยด้วยด้วยระบบมันหรือเปล่าพี่
ไม่รู้นะ
เป็นเครื่องธรรมดาอะไรเงี้ย
ผมก็เคยไปติดแล้วแต่ว่าเวลา
อ่า
ดึงมาไอ้ วาล์วขึ้นมามันดังกว่านี้นั้นเหมือนไอ้
อ๋อหัวฉีดรุ่นนี้มันดังกันเองพี่
เออ
บางคันเนี่ยหมุนออสทีแรกแล้วเงียบกิ๊บเลยครั้งครั้งสองอ่ะ ใช่ <coughs> เครื่องก็ยังดูก็ยังแน่นดีนะพี่ ถ้าเกิดมันหลวมเนี่ยควันขาวมันจะต้องออกตลอดเลยทีเนี้ยครับ
ถ้า ถ้าพูดถึงถ้าอัพไปเป็นร้อยสิบห้าต้องต้องเปลี่ยนเลยนะ
ก็เปลี่ยนปลอกลูกแหวน
แค่นั้นใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ดูหัวฉีดหรือปั๊ม
ผู้ฉีดก็โอเคนะ ระดับนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะพี่
นะ
ใช่ แต่ถ้าให้มันออสกว่านี้ไม่ได้ลักรุ่นเนี้ยครับมันได้แค่นี้เองผู้ฉีดมันน้อย
ผมผมก็แต่ว่า รุ่นรุ่น
ถ้าเป็นเจ้าพลังหรือ ดี ดี ไอ อ่ะโอ้โหปัดปัดเลยพวกนั้นอ่ะ
เออไปเนี่ยปากปากปาก
นี่แล้วหมุนคันนี้ให้ดูดิอ่ะในเจ้าพลังอ่ะ มีฟังผู้ฉีดนะมันจะแตกต่างกัน
เอาแค่เสียงนี่
<coughs> ไม่ติดลักเอาแค่ออดออดเฉย
ฝั่ง
ใครประกอบเนี่ย มึงไปตามเขามาเลย
เออพ่อเลย
เขาไปปั่นน้ำเนี่ยเหรอ
สั่งส่งไปไม่ใส่
เออ โอ้ยตรงเลย
เนี่ย เจ้าพลังมันจะดังแรง แต่ว่าถ้าเจ้าพวกนี้ไอ้เจ้าโลกมันจะไม่ค่อยออดลัก มันจะคล้ายๆคูต้า ออดนิดเดียวนั่นแหละ <coughs> เราจะลองดู <laughs> แต่เปลี่ยนใหม่บางคันก็ไม่ออดเลยนะก็มี ใหม่หมดปั๊มมุฉีดลูกปั๊มมุฉีดอะไรพวกเนี้ย
ผมก็เลยมันเป็นหัวฉีดหรือเป็นปั๊มเป็นอะไรก็สงสัยก็เลยเอามาแล้วก็
อ่า
แต่มันจะได้เช็คเช็คเช็ค
ซื้อมานานยังพี่เนี่ย ใช้มานานยัง
ตอนนั้นผมดูคลิปอยู่ที่ว่าขึ้นไปร้านเขียวเอาร้อยร้อย
ร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบมา
อ่า
ผมก็ไล่หลังมาไม่กี่วันแกก็บอกอยู่ว่า ช่างที่แรกผมก็ไม่จะมาทำแล้วทีนี้มันค่ำ
ครับ
ก็เลยเอาลงมาก่อน
ได้ ก็สรุปแล้วเอาไงเอาไปร้อยสิบห้า
ครับเอาร้อยสิบห้าปกติ
อ่าคือลูกโป่งลูกปืนน่ะนิ่มดีใช้ได้ปกติ
แต่ก็
อ่า ก็คือเดี๋ยวจะเอาเป็นร้อยสิบห้านะครับคือเพิ่มกำลังขึ้นไปนิดนึง ก็ตัวนี้ซื้อมาแรงไหมพี่ราคา สองหมื่น ก็พอได้นะพี่ระดับนี้แหละรุ่นเนี้ย
ก็บอกว่า มันแรงไปหรือเปล่า
ไม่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 แรงไม่แรงรุ่นขายสองหมื่นกว่าแล้วพี่ สองหมื่นห้าก็มีรุ่นเนี้ย นั่นเป็น วาย เอ็ม ด้วยไงมือมุนหน้าด้วย
แต่ของแกก็เยอะ
ใช่
เลือกไม่ไหว
<laughs> วันก็ไม่รู้จะเลือกอะไร
แต่ว่าถ้าเราเอาแบบหูแบบตาแบบไอ้
เออ
ไม่ได้
ก็เอางี้เลยบอกพี่ที่ดีเอาเครื่องที่พี่วันดีที่สุดในร้านนะวะเหรอ
ไม่ แกก็บอกเลยไปเลือกเอาก็บอก
ครับ
ก็
เอาได้
ก็เนี่ยพูดถึงว่า
เอ๊ะรุ่นนั้นเอาเครื่องอะไรมาทำเนี่ย
อันไหนไอ
รุ่น
อาร์ทีอาร์ทีร้อยร้อยสิบ ร้อย
อ๋อ
เป็นร้อย ร้อยห้าร้อยห้า
พี่พี่อยู่ที่ไหนนะ
เพชรบูรณ์ครับ
อ๋อเพชรบูรณ์
น้ำมันเครื่อง
อ๋อรู้แล้วฟาร์มไก่อะไรป่ะอ๋อเท่าไหร่สองเครื่องไงพยายามร้อยห้าเป็นไงพี่กำลังกำลัง
ก็ก็ดีก็พูดถึง
แล้วมันกินน้ำมันกว่าเดิมไหม
แต่ถ้าถ้าชิ้นเนี่ยมันหนักนะครับผมใช้ ใช้แบบที่แรกมันใช้สี่สี่ตัวนะ
อ่า
ทีนี้ก็ไปเล่นหกเลย
ตัวเดียวหกตัวเลย
เอาหกสายพาน
ไม่ร้อนเลย
สายพานนี่รู้สึกว่า
กำลังกำลังนี่คนละเรื่องเลย แล้วมันหอบไหมล่ะมันก็พืออย่างเขาบอกเขาว่าไหมล่ะ
ถ้า ถ้ามันเบามันก็ค่อยโห
อ้าวแต่เบามากไม่ได้พวกเนี้ยเราต้องเล่นคะแนนมันได้รอบหน่อย
แต่ว่า ครับ
นั่นแหละ
ได้รอบ
ใช้แก๊สไหมน่ะ
ไม่ใช้ครับ
อ๋อไม่ใช้ใช่ไหม อ้าวโอเคนะครับ
ต้องบอกเครื่องใช้แก๊สเลย
<laughs> เอาโอเคครับผม นะครับก็ <coughs> สายน้ำมันนะครับ เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับแล้วก็ ข้างในภายในก็เดิมตุ้มเบี้ยวเดิมอะไรพวกสปงสปริงเดิมทุกอย่างนะครับ อ่ะเดี๋ยวก็จะเริ่มปิดฝาข้างแล้วนะครับอ่ะปิดเลยน้อง แล้วก็จะมีโอลิเปลี่ยนนะครับนี่นะครับ อ่ะโอเค อ่ะฝาสูบโอเคนะครับ วาล์วยังไม่จมใช้ได้นะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตประกอบอีกแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่ะนะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับก็อันนี้เวียนเปลี่ยนเป็นวินพัดลมเล็กด้วยนะครับนี่ อ่ะลองดิค่อยๆดิออสดีไหม <laughs> อ่ะ อ่ะ มาแล้วเสียงออสเอ้า อ่ะเดินเบาเดินเบา นี่นะครับรอบเดินเบานะครับ นี่ปั๊มน้ำมันเครื่องขึ้นดีนะครับ ก็ถือว่าเงียบนะครับใช้ได้นะครับเครื่องอ่าใช้ได้เลย ลมแรงป่ะ อ่ะลูกปั๊มหัวฉีดถือว่าโอเคเลยนะครับเสียงอ่าเดินเบาในระดับนี้นะครับ
นี่เหรอ
หม้อน้ำกำลังพ่น
นู่นกำลังพ่น ยังไม่ได้พ่นเลย
<laughs> โอเคนะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับอยากจะได้สเต็ปใหม่ก็ทักมาเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้านะครับแล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ